ถ้าอาจารย์เจิมศักดิ์กำลังสอนให้คนร่ำรวยเป็นพันพันล้าน และแต่ละคนเก็บพันล้านไปหมดเลย และไม่ยอมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลใครเลยเนี่ย อันนี้ผิดแน่ แน่นอน
บางคนมีเป็นพันเป็นหมื่นล้านยังอยากจะมีมากขึ้นอีก
เนี่ย นี่คือปัญหา เขาไม่ได้เข้าใจธรรมะ เขาจึงไม่ได้ทำความแช่มชื่นเบิกบานประโยชน์ความสุขให้กับตัวเขากับสิ่งที่เขามี และกับสังคมประเทศชาติ และเขาไม่ได้ฝากไว้เป็นเสบียงบุญในพระศาสนา เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะทำไว้เพื่อความสุขในโลกหน้า เขาขาดความเข้าใจในกฎเกณฑ์ของกรรม ขาดความเข้าใจในธรรมะว่าสัตว์ทั้งหลายนี่มันมีโลกนี้แล้วมันมีโลกหน้าของมันอยู่ การปฏิเสธโลกนี้โลกหน้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะเรื่องกฎเกณฑ์ของกรรม การสั่งสอนใดๆเนี่ยมันคำนึงแท้จริงเนื้อสาระอยู่ที่ภายในต่างหาก โลกมันห่อหุ้มธรรมไว้ ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์กำลังให้สิ่งนี้ให้ความรู้ไป แต่อย่าลืมว่าเขาเดินไปแล้วนี่ เขาใช้ประโยชน์นะ เขาทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้หรือไม่ ต่อตัวเขาต่อสังคมต่อธรรมะ ถ้าท่านอาจารย์เจิมศักดิ์บอกเขาให้สามารถใช้ได้ทั้งสามประโยชน์ อย่างน้อยสองประโยชน์มันก็ถูกธรรมะแล้ว ต่อตนและสังคมประเทศชาติได้เนี่ย การได้มาของคนนี้ย่อมมีประโยชน์กับบ้านเมือง พระเจ้าสนับสนุนนะ